ดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ แอดมินแนะนำให้ชมกับ isuzu d-max SLX นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ Direct ค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี รถปี ศูนย์สาม ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้จะสดหรือผ่อนก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะทุกท่าน สะดวกช่องทางไหนได้ทุกช่องทางค่ะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ความร้อนปกติขับขี่ได้สบาย เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าค่ะทุกท่าน ช่วงล่างแน่นหนึบ แอร์เย็นรถบ้านแท้เอกสารพร้อมโอนนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ที่หนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะทุกท่าน สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ รถมือสองปี ศูนย์สาม สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ติดต่อโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย ไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านค่ะ เพราะทางด้านแอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ